ไม่ยุ่งกับความสัมพันธ์ที่คลุมเครือ ไม่เอาผู้ชายที่ไม่ชัดเจนกับคุณ ผู้ชายที่ไม่สามารถเปิดเผยคุณจากโลกภายนอกได้ ผู้ชายที่หลบหลบซ่อนๆ คุณควงแขนคุณก็กลัวว่าเมียจะมาเห็นหรือเปล่า ไม่ยุ่งค่ะ ศักดิ์ศรีของคุณมันมีมูลค่ามากกว่าการที่คุณจะต้องแอบหลบหลบซ่อนๆใคร และผู้ชายประเภทนี้ไม่ควรค่าแก่ศักดิ์ศรีของคุณ ไม่ว่าจะหล่อจะให้ตังค์คุณจะเปย์คุณเท่าไหร่ ไม่ควรค่า คุณจะบอกเลย นี่คือศักดิ์ศรีของคุณ นี่คือความพิฆาตของคุณ ถ้าคุณไม่เจ๋งเรื่องนี้ คุณพิฆาตผู้ชายไม่ได้ คุณจะรองรับน้ำใต้ศอกของคนกลุ่มนั้นตลอด ถ้ารักตนเองจริง รักในศักดิ์ศรีของตนเอง ไม่หิวของคนอื่น ไม่ซ้อนท้ายคนอื่น สถาบันครอบครัวมันจะสงบสุขมากกว่านี้ เราไม่ใช่สัตว์ที่จะสมสู่ไปเรื่อย เราเป็นมนุษย์ที่มีสมองส่วนหน้าเอาไว้คิดวิเคราะห์แยกแยะ สามารถที่จะคิดได้ว่าอันไหนดีไม่ดี อันไหนปฏิบัติได้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เราจะไม่ทำ เราจะไม่ยุ่ง แล้วครูจะบอกเลยการปฏิบัติของผู้ชายก็เท่ากับความคลุมเครือในความสัมพันธ์ที่เขามี หมายความว่าถ้าเขาคลุมเครือมากเท่าไหร่เขาก็จะปฏิบัติกับคุณแบบคลุมคลุมเครือปฏิบัติกับคุณแบบไม่ชัดเจน